ออกรถกับยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ไม่ต้องดาวน์แถมเงิน 2,000 บาท เอกสารไม่ยุ่งยาก ออกรถยามาฮ่าฟินกับเราทุกคัน รับตะกร้าหน้ากันลาย ตะแกรงหน้า มูลค่ากว่า 1,000 บาท รับชุด gift set หมวกกันน็อกกระเป๋า และทะเบียนประกันพรบสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 056-701-777 นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์ที่ปรึกษามูลนิธิสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินี หรือสอนอประธานคณะตรวจเยี่ยมพร้อมคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทรราชินีบ้านงิ้วงามอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์โดยทางมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทรราชินีกำหนดตรวจเยี่ยมในปี 2566 ทั่วประเทศ 45 แห่ง เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน รับทราบปัญหาและวางแผน สนับสนุนการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ให้มีคุณภาพประสิทธิภาพและสมพระเกียรติ มีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายอำเภอหล่มสักรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดคณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจ้าหน้าที่สถานีอนามัยและอาสาสมัครสาธารณสุขร่วมให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงานซึ่งสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทรราชินีบ้านงิ้วงามมีการพัฒนาให้มีระบบบริการสุขภาพในระดับปฐมภูมิที่มีคุณภาพมาโดยลำดับเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในชุมชนมีความต้องการที่จะสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงห้องทันตกรรมโดยการจัดทำเป็น Negative Pursuit Room ด้านนายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์ที่ปรึกษามูลนิธิสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีประธานคณะตรวจเยี่ยมกล่าวว่ามูลนิธิสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทรราชินีและกระทรวงสาธารณสุขได้ออกตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาเพื่อติดตามงานโดยจะมาทุก 2 ปีแต่ละครั้งที่มาติดตามได้ให้ข้อคิดและโจทย์กับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติว่ามีอะไรต้องพัฒนาบ้างพร้อมกับรับทราบปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องการขอรับการสนับสนุนอะไรที่เป็นปัญหาหากแก้ได้เราจะเร่งรีบทำทันทีแต่หากยังแก้ไม่ได้เราก็จะรับกลับไปที่มูลนิธิสิ่งสำคัญของการลงพื้นที่ในวันนี้อีกอย่างก็คือมาเป็นขวัญกำลังใจกับผู้ปฏิบัติงานเพราะที่นี่เจ้าที่ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทเพื่อประชาชนและอยากให้ชาวงิ้วงามมีสุขภาพที่ดีโดยเท่าที่ตรวจติดตามที่นี่มีเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนอย่างดีไม่ว่าจะเป็นอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสาธารณสุขและจังหวัดเพชรบูรณ์และมีการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ดีเก่งงามสมพระเกียรติเพื่อยกระดับการให้บริการประชาชนให้ได้รับการบริการด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพมาตรฐานและทันสมัยสำหรับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติงิ้วงามนั้นเดิมชื่อสำนักงานผดุงครรภ์อนามัยบ้านงิ้วงามเริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2511 โดยทุนผูกพันของนายจำรัดเสมาทองกำนันตำบลลานบ่า ในขณะนั้นได้บริจาคที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 44 ตารางวา และดำเนินการก่อสร้างสำนักงานผดุงครรภ์บ้านงิ้วงาม โดยงบประมาณ 20,000 บาท เมื่อนางสาวทิพวรรณเสมาทองบุตรสาว ผู้ได้รับทุนการศึกษาวิชาการผดุงครรภ์อนามัย ณ โรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยจังหวัดลำปางสำเร็จการศึกษาแล้วได้กลับมารับราชการที่สำนักงานผดุงครรภ์บ้านงิ้วงาม เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2512 โดยในปี 2516 ได้รับการยกฐานะเป็นสถานีอนามัยตำบลลานบ่า ปี 2535 สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีบ้านงิ้วงาม เป็นสถานีอนามัยขนาดใหญ่ สร้างขึ้นในเงินงบประมาณและเงินบริจาคของประชาชนทั่วประเทศ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี และเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสมหามงคลสมัยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2535